ก็ อีกสัก
อีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกัน
เพลงใครก่อนดี
เอาเพลงโรสดีไหม
ได้เลย เพลงนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ
อยากฟังเพลงอะไรบ้างไหมฮะของโรส
งานนี้เท่าไหร่ มีมีเพลงอะไรอยากฟังไหมคะ
ก้อนหินละเมอ
ก้อนก้อนหินก้อนนั้นจ้ะก้อนนั้นจ้ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ก้อนนั้นเหรอ
ก้อนนั้นจ้ะ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษ
ก้อนหินก้อนนั้นอยากฟังใช่ไหมคะวงเล่นได้ไหมคะไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะวงเล่นไม่ได้
โอ้โห เขาวงคนเดียวเลยใช่ไหมเสียใจจริงๆเลย
เพราะวงเลยอ่ะเดี๋ยวเอา
มีเพลงอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวเล่นเล่นริงโทนให้ฟังไหมสักห้าบาท ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
เฮ้ย
ให้เธอว่าเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดดูเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
พอแล้ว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 
เฮ้ย
ท่อนเมื่อกี้นี่คือห้าบาทแล้วนะคนที่ร้องนะ
ห้าบาทห้าบาทห้าบาทก็เป็นเพลงที่ไม่ได้เตรียมมาไงเดี๋ยวจะกินเวลาศิลปินท่านอื่นๆนะอ๋อ
คนละห้าบาท อ๋อโอเคไอ้ที่เราไอ้ที่เราพูดนี่ก็กินมาเยอะแล้วนะ
ใช่เราก็ว่างั้นแหละเราก็รีบร้องดีกว่าใช่ไหม
เออเอาเราร้องกันเลยเหรอ
เอาเป็นเพลงเป็นเพลงใหม่สุดของโรสกันเนาะที่จริงมีเพลงใหม่เพิ่งเข้าห้องอัดไปแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้นะเพราะว่าร้องกับผู้ชายอีกคนนึงเดี๋ยวผู้ชายคนนี้จะเสียใจนะคะ
โอเค
ใช่ เดี๋ยวเขาจะแค่นี้เขาก็ไม่อยากเป็นข่าวกับเราแล้วอะ
ได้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 อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแล้วกันอ่ะฮะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้งั้นก็ เพลงนี้ละกันมอบให้มอบให้ต้นเลยนะคะเพลงนี้
เพลงต่อไปนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดของโรสนะฮะ
ล่าสุดค่ะ
ขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้เธอคนนี้ด้วยครับ
ทำไมเบาอย่างนี้คะทำไมเบาอย่างนี้คะ
ต้องกระตุ้นต้องกระตุ้นหน่อย
เออ คำพูดแรงๆฟังแล้วเจ็บเท่าไร คำพูดเรียบๆมันก็เจ็บเท่ากัน จะแทงให้ล้มหรือค่อยๆเชื่อฉัน เธอกำลังฆ่ากันอยู่ดี คุยถึงเขาบ่อยบ่อยมากขึ้นทุกวัน เสียงของเธอเบาแต่ชัดขึ้นทุกที เราว่าสนิทกันแค่ไหนพูดเป็นฉากฉากเขาเข้าใจ เขาดี ไม่รู้สึกตัวไม่ได้อีกแล้ว มันไม่ใช่ประโยคบอกเล่าธรรมดาเท่านั้นแต่มันคือประโยคบอกเลิกที่กันใช่ไหม เจ็บแล้วซึ้งแล้วถึงแม้เธอไม่พูดว่าเราจบ แต่บรรยายได้หมดใจ ยอมให้เธอไม่ไกลกับเขาได้พอใจหรือยังเธอบอกเลิกกันดังพอแล้วช่วยเลิกบอกเรื่องเขา ได้ไหม แค่นี้ก็เหมือนจะ ตายถ้าเธอยังมีหัวใจ อย่าทรมานด้วยคำไหน อีกเลย เดี๋ยวหยุดแป๊บนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวพอโรสพยักหน้านะ ให้ทุกคนร้องว่าเอ่อแต่มันคือประโยคบอกเลิกได้ไหมคะเจ็ดพยางค์แต่มันคือประโยคบอกเลิกช่วยให้โรสช่วยโรสได้ไหมคะ พยักหน้าแล้วร้องว่า แต่มันคือประโยคบอกเลิกนะ โอเค ลองดูอีกที
ถ้าคนไกลๆเขาไม่เห็นทำไงอ่ะ
การไม่โกหกเห็นสิ แต่ไม่กล้าพูดตรง ทำร้ายใจคน ไม่น้อยกว่าพูดลา เกรงใจที่อยากไปเสียทีที่ย้ำคำนี้ไม่ใช่เพียงสายตา แต่แทบจะมีแต่คำว่าเขา โอ้ มันไม่ใช่ประโยคบอกเล่าธรรมดาเท่านั้นตอนนี้ค่ะ แต่มัน บอกเลิกแย่มากให้กันใช่ไหม จะแล้วซึ่งแล้วถึงแม้เธอไม่พูดว่าเราจบ แต่บรรยายได้หมดใจ ยอมไม่ทิ้งให้ใครกับเขาได้พอใจหรือยัง เธอบอกเลิกกันนั้นพอแล้ว ช่วยเลิกบอกเรื่องเขา ได้ไหม แค่นี้ก็เหมือนจะตายถ้าเธอยังมีหัวใจ อย่าทรมานด้วยคำไหน อีกเลย ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าธรรมดาเท่านั้นตอนนี้ค่ะ แต่มันคือประโยคบอกเลิกที่ให้กันใช่ไหม จะแล้วถึงแล้วถึงแม้เธอไม่พูดว่าเราจบ แต่บรรยายได้หมดใจ ยอมไม่ทิ้งให้ไปกับเขาได้พอใจหรือยัง เธอบอกเลิกคนนั้นพอแล้วช่วยเลิกบอกเรื่องเขา ได้ไหม แค่นี้ก็เหมือนจะตายถ้าเธอยังมีหัวใจ อย่าทรมานด้วยคำไหน อีกเลย เก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ เห็นไหมเพลงนี้ดังเขาร้องได้ทุกคนเลยเธอ
สุดยอดจริงๆ
จริงๆจริงๆจริงๆฟังเพลงเธอบ้างได้มา
โอ้โหอย่าพูดอย่างนี้นี่วัดใจเลยเนี่ย
เฮ้ยเพลงเธอดังเราชอบมากเลยเพลงเนี้ย
รู้ไหมผมจะร้องเพลงอะไรวันนี้
รู้สิ
เพลงอะไร
ไม่บอกหรอก บอกก็กลัวเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยววัดจากคนดูแล้วกันถ้าเกิดเขาได้ฟัง intro ขึ้นมาถ้าเขารู้เขาคงจะคงคิดเองแหละนะว่าไหม
ใช่ดีแน่นอนขอบฟ้าบอดี้สแลมแน่นอนฉันรู้
ลองดู